สวัสดีจ้าพบกับช่องนกน้อย channel มื้อนี้พาเพื่อมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนไม้สีรุ้งพี่น้อง งามขนาด มีหน่วยบ่น้อสตรอเบอรี่นี่น้อ
ตรงโคนมันอะไม่มีออกมันแค่เป็นสีเฉย
เจอสักลูกไหม
ยังไม่แดงยังเขียวมันยังขาว กินไม่ได้
มันเริ่มแดงไปนิดหน่อยแล้วอ่ะ
เออ
ชื่อไร่ลานวิวพี่น้อง ให้เด็กน้อย เก็บสตรอเบอรี่อยู่ด้านนู้น พามาพี่น้องมาชมดอกไม้ ดอกหอมหอมพี่น้อง จักว่าดอกหยัง นี่ดอกเป็นดอกสีม่วง แวะสามสี่ไร่แล้ว เด็กน้อยบ่ได้อั่นสตรอเบอรี่ โอ้ยเด็กน้อยก็ถ่ายรูปเป็นตัวน้อยน้อยพี่น้อง โอ้ยไปเบิ่งเด็กน้อยเก็บสตรอเบอรี่
ขโมยว่ะ
มีหน่วยบ่น้อ คือบ่เห็นมีหน่วยมันบ่ออกบ่พี่น้อง หรือว่ามันออกหรือบ่ทันออกก็จัก พู้นเด็กน้อยเก็บอยู่พู้น สงสัยสิบ่ได้เบิ่งแล้ว โอ้ยข้อยมองบ่เห็น เวลาเดี๋ยวนี้ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจนกน้อยทำคลิปต่อๆไปจ้า เจอกัน โอ้ย อี พี หน้าเดี๋ยว พอนกน้อยสิลงไปนกน้อยว่าแล้วพา มาเบิ่งไอ้ทางหน้าแหม มันสิ แม่นบ่น้อนี่แดงๆนี่หน่วยมัน ข้างหน้ามันจะมันจะงามพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ นี่ ออกสีเหลือง
ต้องนั่งไหน
ด้านหน้าจะเป็น
ตรงนั้นมันจะหน้ามืด
แบบนี้พี่น้อง
เออเพิ่มยืนเออยืนหน่อย
คนก็มาหลายอยู่เด้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกน้อยทำคลิปต่อๆไปจ้ะพี่น้อง ไว้เจอกัน อี พี หน้า แล้วนกน้อย ไปเบิ่งเด็กน้อยก่อน หน่อยอันเก็บอันสตรอเบอรี่อยู่ ใส่ละซุมเด็กน้อยไปใส่หมดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหากันพี่น้อง พูนกลางหลุมอยู่พุ่น สวัสดีจ้า